ในตอนย่อยก่อนหน้าผมได้คุยไปถึงเรื่องที่องค์กรอยากจะให้หัวหน้างาน เป็นคนแบบไหนหรือมีคุณลักษณะแบบไหน จึงจะสามารถบริหารจัดการงานบริหารจัดการคนขับเคลื่อน แผนกหน่วยงานเนี่ยไปสู่เป้าหมายตามที่วางไว้ได้นะครับ ซึ่งก็ได้สรุปไปอยู่หลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ ในตอนย่อยตอนนี้ผมอยากจะคุยให้ฟังถึงเรื่องนี้ฮะ เรื่องว่าแล้วถ้ามองในมุมของลูกน้องล่ะ ลูกน้องอยากให้หัวหน้าเป็นคนแบบไหน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก อันนี้จะเอามาแชร์นะครับจากประสบการณ์ที่ได้ไป เป็นวิทยากรในหลักสูตรเทคนิค การเป็นหัวหน้างานนะครับหรือว่าเรื่องภาวะผู้นำหรือว่าเรื่องของ การบริหารจัดการคนเรื่องการบริหารจัดการงานบริหารจัดการตนเองของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ย เวลาที่ผมเป็นวิทยากรเนี่ยเนาะผมก็ชอบที่จะทำกิจกรรมให้ระดมสมองกัน โดยให้ หัวหน้างานเองนี่แหละ บอกหน่อยว่าลูกน้อง คาดหวังหัวหน้าเป็นคนอย่างไรบ้าง และในบางกลุ่มผมก็จะให้หัวหน้าเป็นคนบอกเองว่า ท่านมองในมุมของท่านสิว่า ถ้าท่านเป็นลูกน้องคนหนึ่งเนี่ยท่านคาดหมายคนที่เป็นหัวหน้าท่านอาจจะเป็นผู้จัดการแผนกอาจจะเป็นผู้อำนวยการอย่างเงี้ย ท่านคาดหมายให้เขาเป็นคนแบบไหนบ้างแล้วลองลิสต์ออกมานะครับ ข้อมูลต่อไปนี้คือข้อมูลที่ได้จาก การ ทำเวิร์กช็อปกับหลายๆองค์กรนะครับซึ่งผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยกับคนที่เป็นหัวหน้างานได้ลองนำข้อมูลมาใช้ในการไตร่ตรองในการพิจารณา ตัวเราว่าเรามีคุณสมบัติมีลักษณะแบบนี้หรือไม่นะครับ มีหลายเรื่องผมก็จะไม่ไล่หัวข้อนะฮะผมจะไม่ไล่เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแบบนี้ แต่ก็จะพูดในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องพร้อมคำอธิบายสั้นๆออกมานะครับในบางหัวข้อถ้ามันมีความชัดเจนอยู่แล้ว ผมก็จะไม่ใส่คำอธิบายต่างๆลงไปนะครับ ผมคิดว่าลูกน้องเนี่ยอยากได้หัวหน้าที่มีทักษะ มีความคล่องแคล่วมีความชำนาญในการทำงานสูงกว่าตัวเขา เพราะอะไรฮะเพราะว่า บางทีเนี่ย ลูกน้องก็อาจจะยังมีประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหา ในการปรับปรุงหรือพัฒนางานในเรื่องนั้นๆ ก็คาดหมายว่า หัวหน้าเนี่ยจะสามารถให้คำแนะนำ สามารถสอนหรือแม้สามารถกำกับดูแลงานได้เพราะมีทักษะในงานเนี่ยที่เรียกว่า work skill สูงกว่าตัวเขา แน่นอนมันเกี่ยวเนื่องไปถึงเรื่องของความสามารถของหัวหน้านะครับที่จะแก้ไขปัญหา รวมทั้งการระดมสมองของน้องๆเนี่ยมามีส่วนร่วมในการจัดการกับปัญหาหนึ่งใด ทั้งในงานของแผนกแล้วก็งานที่ลูกน้องตัวเองจะต้องรับผิดชอบด้วยนะครับแปลว่า หัวหน้าเองเนี่ย คงจะต้อง มีความเก่งอะ ในเรื่องของการทำงานตามหน้าที่รับผิดชอบของงานของตัวเอง งานของน้องๆที่ตัวเองกำกับดูแล ในภาพรวมอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่จำเป็นที่หัวหน้างานจะต้องมีความเก่งในเชิงลึกนะครับไปเท่ากับน้องๆเพราะว่าเขาก็ทำงานของเขาตรงนั้นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแล้วหัวหน้าก็มีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญในการบริหารจัดการนั่นเองนะครับ ผมคิดว่าลูกน้องเนี่ยอยากเห็นหัวหน้าที่ออกรับหน้าแทนนะอันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานมากเลย ไม่ใช่ว่าพอลูกน้องทำผิดปุ๊บเนี่ยก็จะไปบอกกับเจ้านายหรือบอกกับผู้บริหารระดับบนว่าเนี่ยลูกน้องผมทำผิดนะถ้าผู้จัดการถ้าผู้อำนวยการอยากจะบ่นอยากจะด่าก็ว่ากันไปได้เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ย คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่ามันต้องออกหน้าเนาะ รับทั้งผิด รับทั้งชอบไอ้ทางที่ดีเนี่ยไอ้ความชอบที่รับมาเนี่ยให้เครดิตกับลูกน้องไปดีกว่า อันนี้มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึง ผมเรียกมันว่าจริยธรรมของการเป็นหัวหน้ากันแล้วกันเนาะมันคงจะต้องเป็นประมาณนี้ ลูกน้องอยากได้หัวหน้าที่ควบคุมอารมณ์ได้ เหมาะสมกับสถานการณ์ หนึ่งใดนะครับไม่อยากได้หัวหน้าที่ขี้เหวี่ยงวีน เป็นหัวหน้าที่ชอบขี้บ่นกลด่าลูกน้อง ไม่อยากได้หัวหน้าที่ อยู่ร่วมกับลูกน้องแล้ว แล้วหาโอกาสหรือถ้ามีจังหวะนี่ก็จะแขวะก็จะนินทาลูกน้องนะครับหรือแม้แต่หัวหน้าที่เลือก ที่รักมักที่ชังนะ คืออยากจะให้เกรดให้ผลงานอะไรใครเนี่ยก็ให้โดยที่ไม่ดูถึงความเป็นธรรมกับลูกน้องคนอื่นๆนะครับกินข้าวหรือว่าพูดคุยก็สนทนาก็จะอยู่เฉพาะกลุ่มลูกน้องบางคนนะครับ คือหัวหน้าเนี่ยผมคิดว่ามีความจำเป็นต้องวางตัวอย่างมากๆเลยนะครับ สนิทกับลูกน้องคนไหนมากเป็นพิเศษเนี่ยลูกน้องคนที่ไม่สนิทด้วยก็จะบอกว่าเออถ้าเกิด ลูกน้องอีกคนนึงที่สนิทเนี่ยได้ได้ความดีความชอบได้ความดีงามไปเนี่ยก็หัวหน้าก็จะถูกมองว่าไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่อีกครั้งอยู่ดีนะครับ ลูกน้องอยากเห็นหัวหน้าที่อยู่เคียงข้างกับลูกน้องเสมอเวลาที่แก้ไขปัญหาเรื่องใดหรือเวลาที่เจองานยากๆงานใหม่ๆเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมา ผมว่าเป็นเรื่องปกติครับ ลูกน้องก็อยากให้หัวหน้าเนี่ย คอยให้คำแนะนำหรืออย่างน้อยเนี่ยคอยให้คำปรึกษาเวลาที่เขาเจองานยากๆถ้าบอกว่าถ้าเจองานยากๆก็ไปจัดการเองเลยอย่างเงี้ย พี่ฝากให้ดูแลไปด้วยเลยเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่บทบาทของความเป็นหัวหน้าเนาะ มันเรียกว่า เป็นเป็นการโยนงานให้กับลูกน้องอะ แต่สิ่งที่สำคัญคือผมคิดว่าหัวหน้าเนี่ยคงจะต้องอยู่เคียงข้างกับลูกน้องนะครับในแทบทุกสถานการณ์เนี่ย ไม่ได้หมายถึงในงานรูทีนจ๋าของน้องๆเอง เราเราจะต้องไปคอยประกบเขาอยู่หรอกนะครับเพียงแต่ว่าเวลาที่เขาเกิดปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะงานยากงานที่มีประสบการณ์มาก่อนนะครับหรืองานที่มันซับซ้อนมากๆเนี่ย ผมคิดว่าลูกน้องทุกคนน่ะอยากเห็นหัวหน้าอยู่เคียงข้างเสมอ ลองสังเกตดูนะครับ ผมคิดว่าลูกน้องเนี่ยอยากจะเห็นหัวหน้า ลงมือทำงานเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ มันดูแล้วมันยาก ตัวพนักงานเองยังไม่มีประสบการณ์มากนักมากกว่าที่จะให้ลูกน้องทำฝ่ายเดียวนั่นเองนะครับ ผมคิดว่าลูกน้องอยากได้หัวหน้าที่ รับฟังเขาอย่างเปิดใจและเข้าใจ หัวหน้าต้องรู้จักที่แสดงภาษากายที่เหมาะสมสบตาเวลาพูดซึ่งแสดงความใจใส่ในขณะที่สนทนากับลูกน้อง อยากได้หัวหน้าที่ไม่เอาผลงานเข้าตัวเองคือเวลาทำผิดอะไรขึ้นมาในโทษลูกน้องอย่างเดียวเลยอยากเห็นหัวหน้าที่กล้ารับผิดชอบกับความผิดพลาดของตัวเอง ไม่ใช่เพียงรับรับแทนลูกน้องนะออกหน้ารับแทนลูกน้องเท่านั้นแต่ถ้าตัวเองทำผิดพลาดเนี่ยผมคิดว่าลูกน้องทุกคนเนี่ยอยากเห็นหัวหน้าคือมีมีความเป็นคน อยู่ด้วย คือความเป็นคนคือมันหมายถึงไงมันหมายถึงถ้าผิดนะก็รับผิดได้แต่ถ้ารับชอบเนี่ย โยนให้เป็นเครดิตของน้องไปเลยคุณธรรมของหัวหน้าจริยธรรมคนเป็นหัวหน้าจะเป็นประมาณนี้นะครับ สำคัญมากเลย เวลา ไปสอบถามกับแทบทุกองค์กรเลยที่เป็นวิทยากรว่าลูกน้องคาดหวังหัวหน้าเป็นคนยังไงเนี่ยสิ่งที่จะได้ยินเสมอเลยเนี่ยอยากได้หัวหน้าที่แฟร์ ปฏิบัติกับลูกน้องอย่างเท่าเทียมกัน คือคนเรามันไม่เท่ากันหรอกแต่ต้องรู้จังหวะว่า มันควรจะต้องปฏิบัติอะไรยังไงบ้างกับใครบางคนนะครับอาจจะดูแลเป็นพิเศษหน่อยกับใครบางคนอาจจะปล่อยปล่อยหน่อยแต่ที่แน่ๆก็คือคนที่ทำงานแล้วไม่มีผลงานแต่กลับได้ดิบได้ดีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยอมรับกันไม่ได้อยู่แล้ว นะครับเพราะคนที่ตั้งใจทำงานก็เสียใจ ก็จะไปคิดว่าเออเนี่ยไม่รู้จะประเมินผลการทำงานไปทำไมเพราะถ้าประเมินไปแล้วเนี่ยยังไงมันก็ต้องเด็กหัวหน้าลูกน้องที่ใกล้ชิดกับหัวหน้าเท่านั้น แบบนี้มันไม่แฟร์ ท่านจะบอกนะว่าถ้าเราต้องการความยุติธรรมนะเราต้องไปศาลแถวถนนรัชดาภิเษกอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อะไรขนาดนั้นนะครับ การที่รู้จักปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ตามกติกานะครับที่เราเขียนขึ้นมาเอง โดยให้โอกาสให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ลูกน้องอยากเห็นจากหัวหน้าทุกๆคนนะครับ ลูกน้องอยากเห็นหัวหน้าที่มีจุดยืนในตัวเอง อยากเห็นหัวหน้าที่ ไม่ หลงอยู่ในความสำเร็จเก่าๆหลงในความสำเร็จเก่าๆหมายความว่า คือคิดว่าประสบการณ์ของตัวเองที่ทำมาเนี่ยมันดีแล้ว มันได้ผลดีมากแล้วแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดไปซึ่งมันไม่จริงนะฮะ โลกการทำงานทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลย เยอะจนถึงขนาดที่บางทีเราคาดการณ์ในไตรมาสหน้าว่าผลงานของเราอ่ะหรือแม้แต่เดือนหน้าเนี่ยเราจะได้อย่างที่มันเคยเป็นหรือเปล่าด้วยซ้ำไป นะครับแน่นอนไอ้ความสำเร็จเก่าๆมันก็คือเรื่องของวันวานถูกต้องไหมซึ่งเราเอาบทเรียนมาปรับใช้ได้แต่ยังไงเสียมันก็ต้องอาศัยการคิดมองในมุมใหม่อยู่บ้างนะครับไม่ใช่ว่าจะเออฉันเคยทำสำเร็จแบบนี้แล้วมันจะเป็นแบบนี้ต่อไปพอไปคุยกับลูกน้องคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ๆนี่จะเกิดความรู้สึกขัดเคืองใจกันเป็นพิเศษเลยนะ เพราะว่าเรื่องวันวานที่จะเอามาคุยหรือเอามาเป็นแนวในการปฏิบัติงานในวันนี้มันคงจะได้แค่ส่วนหนึ่ง มันคงจะไม่ทั้งหมดแปลว่าลูกน้องก็อยากเห็นหัวหน้าเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ มองอะไรในมุมมองใหม่ที่แตกต่างออกไปอยู่บ้าง โดยเฉพาะการปรับปรุงพัฒนางานจะเอาโดยวิธีการยังไงบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆแล้วก็คือ ลูกน้องเนี่ยอยากเห็นหัวหน้าที่อยู่เคียงข้างเขา หรือว่าเป็นคนริเริ่มในการปรับปรุงพัฒนางานด้วยซ้ำนะครับ ลูกน้องอยากเห็นหัวหน้าที่มีความสามารถในการโน้มน้าวใจคน มีหลักจิตวิทยา มีความสามารถในการที่จะทำงานกับลูกน้องได้ โดยผ่อนหนักผ่อนเบาผ่อนสั้นผ่อนยาวนะครับ รู้จัก feedback บอกว่าอะไรดีไม่ดีจะปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตัวเองยังไง มันมีผลกระทบอะไรยังไงบ้าง โดยเฉพาะกับตัวเขาเนี่ย การ feedback นี่คืออาหารเสริมชั้นเลิศเลยนะครับ ของคนทำงานเนาะ เพราะมันจะช่วยบอกเราว่าเราจะแข็งแกร่งอะไรยังไงบ้าง มากน้อยแค่ไหนนะครับ แน่นอน พนักงานที่มีหัวหน้าคอยให้คำแนะนำ คอยให้ feedback คอยบอกอะไรดีไม่ดีจะปรับปรุงแก้ไขอย่างใกล้ชิดเนี่ย พนักงานคนนั้นก็จะมีโอกาสเติบโตในอาชีพการงานมาก เพราะได้รู้จากหัวหน้าว่าอะไรควรไม่ควรอะไรดีไม่ดีแล้วจะต้องปรับปรุงอย่างไรนั่นเองนะครับ ถ้าจะต้องตำหนิเนี่ย ผมว่าลูกน้องคงจะไม่อะไรมาก ถ้าตำหนิอย่างสร้างสรรค์ ภาษาโบราณก็จะพูดคำว่าติเพื่อก่อเนาะ อันนี้มันหมายถึงว่า ถ้าจะต้องตำหนิกันเพราะน้องทำผิด ไม่นำพาเนี่ย คือการด่ากันมันก็ง่ายเกินไป ดังนั้นการตำหนิอย่างสร้างสรรค์เนี่ยมันคือการที่จะบอกพนักงานคนหนึ่งใดว่า มันควรจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง และแน่นอนเราเชื่อมือเขาแล้วเขาก็ต้องทำงานอะไรต่างๆต่อไป ผมคิดว่าลูกน้องอยากเห็นหัวหน้าที่ สามารถ แก้ไขจุดอ่อนและเสริมจุดแข็งให้กับตัวเขาได้ สามารถวางแผนจัดลำดับความสำคัญเป็นแบบอย่างของการแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมต่างๆ ไม่ก้าวก่ายการทำงานของลูกน้องจนเกินสมควร ไม่เอาเรื่องที่ไม่ดีของลูกน้องไปพูดในเชิงที่ทำให้ลูกน้องได้รับความเสียหาย ให้อิสระในการคิดการตัดสินใจกับลูกน้องบ้าง อย่าเอาแต่ความคิดเห็นของตัวเองเป็นหลัก คือจะคิดว่าตัวเองเป็นหัวหน้าแล้วยังไงตัดสินใจมามันมันก็จะถูกต้องเสมอไป มันก็ไม่เสมอไป มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยก็คือ ไม่มีลูกน้องคนไหนอยากเห็นหัวหน้าที่เอาแต่ความคิดของตัวเอง คือตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลทั้งหมด แล้วก็มาระดมส่วนร่วมนะครับในการคิดแก้ไขปัญหากับลูกน้องเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะ หัวหน้าจะต้องรู้แหละ คนเรามันมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าความแตกต่างกันที่สไตล์ ความแตกต่างกันที่ความถนัดในการเรียนรู้ หรือเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราได้ระดมสมองกัน เราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกันเนี่ยนะครับ ผมว่า มันจะช่วยขยายความรู้ของพนักงานของเราลงไปได้เยอะเลยนั่นเองนะครับ ผมคิดว่าอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ลูกน้องอยากได้หัวหน้าที่เป็นคนที่ สร้างบรรยากาศ ในการทำงานในหน่วยงานให้ดี ไม่ใช่ มาทำให้แบบบรรยากาศในการทำงานมันปั่นป่วนนะแต่มาทำให้บรรยากาศในการทำงานมันดี ดังนั้นหัวหน้าจะต้องรู้จักระมัดระวังนะควบคุมตัวเอง รู้ว่าอะไรควรไม่ควรอะไรเหมาะไม่เหมาะนะครับมันจะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างโอเคมากเลย นี่คือหลายเรื่องครับที่หยิบมาคุยให้ฟังว่าลูกน้องอยากได้หัวหน้าเป็นแบบไหน ผมคุยในคลาสฝึกอบรมอยู่เสมอว่าถ้าผมให้กลุ่มฝึกอบรมเนี่ยนะครับเป็นคนบอกว่าอยากได้หัวหน้าแบบไหน นะครับในเวลาสักสิบนาทีเนี่ยผมว่า คำตอบจะพรั่งพรูมากเลยนะมันจะเยอะมากเลยอีกด้วยซ้ำไปนะครับแต่ก็ รู้มาแล้วไม่ทำมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรมากมาย ดังนั้นถ้าท่านรู้แล้วว่าคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยจะต้องมีลักษณะประมาณไหนที่ลูกน้องอยากได้ ผมว่าท่านจะบริหารจัดการตัวเองได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและและท้ายที่สุดเนี่ยมันก็ส่งผลถึงความเคารพนับถือ และความจงรักภักดีของคนที่เป็นลูกน้องที่มีให้กับหัวหน้าที่มีคุณลักษณะแบบนี้ สุดท้ายครับ มีเรื่องไหนที่ท่านในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาท่านไม่รู้ไหม ที่ผมพูดไปก่อนหน้าเนี่ย ผมว่าไม่มีนะผมว่าไม่มี ดังนั้นความแตกต่างของคนที่เป็นเจ้านายเป็นหัวหน้าที่ลูกน้องรัก กับคนที่เป็นหัวหน้าเจ้านายที่ลูกน้องไม่รักเนี่ย มันคือท่านเข้าใจความต้องการของลูกน้องได้ดีแค่ไหนและจงปฏิบัติตามนั้น เป็นคนที่พร้อมกับการปรับตัวเข้าหาคนอื่นเพราะเราปรับตัวของเราคนเดียวมันง่ายกว่าไง โอเคนะครับอ่ะสุดท้าย รู้มาเยอะแยะคุยมาก็ตั้งเยอะแยะ สำคัญคือทำหรือเปล่า อยู่ที่ตรงนั้นนะเป็นส่วนหลักของการดำเนินชีวิตการทำงานของเราครับ